สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ จะมา ให้ได้รับชมนะครับ เหรียญยูโรเซ็นต์นะครับ ของสหภาพยุโรปนะครับ ก็เป็นเหรียญ หลายประเทศนะครับที่ ใช้เงินตราร่วมกันนะครับ ก็จะมีหลายราคา นะครับก็ ที่นำมาเสนอก็มีราคาสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเซนต์นะครับ ก็เป็นเหรียญเก็บสะสมนะครับสวยๆ ก็จะมีเหรียญสิบเซนต์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตาสัญลักษณ์นะครับของแต่ละประเทศนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ตาสัญลักษณ์นะครับของแต่ละประเทศ เป็นเหรียญเงินนะครับ ของสหภาพยุโรป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามรับชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ รวยๆนะครับผม